เคลิ้มนะ
โอ้ นี่คือระยะกี่ปีนะครับอาจารย์
อันนี้เราปลูก40จะเห็นว่าเราจะปลูกยางสลับเข้าไปเต็ม
ครับ
เพราะตอนนั้นเราปลูกเสร็จแล้วมันมีไม้ตาย
ครับ
แล้วได้ยางมาเราปลูกข้างหลังหลัง1 ปี
อืม
เราก็เลยแซมไม้ยางนา
ครับ
ไปบนต้นที่มันตาย นะครับ ที่มันตาย ปลูกเสริม
อืม
มันก็เลยมียางกระจายไปทั้งแผ่นทั้งผืนเลย
ครับ
มันก็เลย ตรงกับวิชาการเลยว่า ไม้เรือนยอดสูงนี่มันต้องอยู่ห่างกัน
ครับ อืม
ไม่อยู่ชิดกันเกินไป แล้วก็จะมี
ครับ
ไม้ยอดขนาดกลางขนาดอะไรอยู่สลับ เพื่อทำให้การรับแสงของแต่ละไม้เนี่ย
อืม ครับ
ได้ประโยชน์สูงสุด
ครับ
นะครับ ไม้ยางพวกนี้เราทำทะเบียนไว้นะครับ ในเรื่องของธนาคารต้นไม้
ครับ
นะครับเดี๋ยวมาเดินดู หัวหน้ามาดูเลขหวยนี่ ไม้ยางต้นนี้ จะให้โชคกับหัวหน้าทัศนัย ในงวดนี้ หมายเลขที่ออก ต้นที่เท่าไหร่
373
373งวดนี้นะอาจารย์เนาะ
อันนี้ทำทะเบียนตอนปี 5559
โตมาก
373ใช่
ต้นนี้
373
อืม373มีประมาณกี่ต้นครับอาจารย์เดี๋ยวนี้ต้นไม้
ไม้ยางที่มาปลูกตอนนั้นได้มา 1,200 ต้น
อ๋อ
1,200 ต้นเนี่ยเราแซมไปทั้งผืนเลย
ครับ
แต่ก็จะเหลือรอดอยู่ประมาณ 1,000 ต้น
อืม
เนื้อที่34 ไร่นี่จะมีไม้ยางอยู่ประมาณ 1,000 ต้น
ครับ
นอกนั้นก็จะเป็นไม้อื่น นะครับ ตัวนี้ทะเบียน 371ทำทะเบียนตอนปี 59ตอนนั้น
อืม
ทีมของ คนกล้าคืนถิ่น
ครับ
เข้ามาผมก็เลยให้น้องๆเขาทำมาสำรวจแล้วก็ ขึ้นทะเบียนต้นยางนาทั้งหมด
ครับ
เพราะตอนนั้นในกฎหมายสวนป่าก็คือ ไม้ที่ขึ้นทะเบียนก็คือไม้ยางนาไม้สัก
ครับ
ไม้พยุงไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม
ซึ่งมันมีกฎหมายที่จะต้องขออนุญาตแล้วก็เลยทำทะเบียนไว้
ครับ
พรบสวนป่า 2535
นะครับ
โอ้เยอะมากเดี๋ยวอาจารย์เดินเข้าไปฝั่งนี้นึงเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศ เอาไปตัดต่อ
เดินไป
มาไปด้วยกันสองคน
โอ้ยเดินไปเร็ว
มาเดินมาเดิน
มาอาจารย์มานิดนึง <laughs> อืม เอ๊ะหาบรรยากาศแบบนี้ยากนะผมว่า
ทำ นี่คือการทำสวนป่าแบบคนขี้เกียจฮะ คือปล่อยไปตามธรรมชาติ ธรรมชาติดูแลธรรมชาติ
อืม
สร้างความสมดุลเองไม่ต้องไปรบกวนเขา
อืม
ควรเขาเราดูแลช่วงอนุบาลช่วงเล็กๆ
ใช่เริ่มต้น 3 ถึง 5 ปีแรก หลังจากนั้นไม่ต้องปล่อยธรรมชาติดูแล
อืม
เขาคนอื่นมองอาจจะเป็นเรื่องของรก แต่จริงๆแล้ว ความสมดุลมันจะเกิดขึ้น
มันก็จะเกิด ไม้ เพิ่มเติมอย่างนี้ขึ้น
คือช่วงแรกๆประมาณ3-4 ปีแรกจะเหนื่อยหน่อยเนาะผมว่า
3-4 ปี ไอ้งบประมาณที่เขาให้มาไร่ละ 3,000 เนี่ย เป็นน้ำจิ้มเท่านั้น
ครับ
นะครับเพราะเราลงทุนไปมากกว่านั้น
อืม
ไร่หนึ่งไม่ต่ำกว่าหมื่น
ครับ
นะครับเพื่อให้เกิดตัวนี้เพราะว่าเราต้องขนปุ๋ยขนอะไรแล้วก็ดูแลรักษา
อืม
แล้วก็มาต้อง เรื่องของการ ทำรุ่น
ครับ
พรวนดิน
อืม
แล้วก็ทำให้มันรอดอ่ะ
ครับ
ต้องปลูกเสริมปลูกอะไร แก้ไขที่ต้นมันตาย
ครับ
นะครับ แต่แล้วเราก็เอาปุ๋ยเอาอะไรขนปุ๋ยคอกมาใส่ด้วย
ครับ
นะครับ ผลมันก็เลยเป็นที่น่าพอใจว่า
โอ้
ป่ามันปลูกได้ ไม่ต้องรอชาติหน้า
อืม
ชาตินี้เราก็สามารถตัดไม้ที่เราปลูกนี่ไปสร้างบ้านได้
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูอีกแปลงหนึ่งเป็นไม้สัก
ครับ
ตัวนี้เป็นไม้ยางนา เราตัดไม้ยางนานี้ไปสร้างวัดแล้วหนึ่งหลังเป็นศาลาวัด นะครับ
ครับ โอ้ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้นี่เหมือน ช่วงปลูกแรกๆนี่ดูแลเหมือนลูกหลานเลยเนาะอาจารย์เนาะช่วงแรกๆอ่ะใส่ใส่ปุ๋ย
เดี๋ยวไปดู
อนุบาลอย่างดี
ไป
ระบบน้ำมีไหมครับอาจารย์ช่วงแรกๆเนี่ย
ไม่มีระบบน้ำอะไรเลยนะครับเพราะว่าการปลูกไม้ป่านี่ เราจะไม่ใช้ระบบน้ำ
ครับ
เพราะว่าไม้ป่าจะต้องทน
อืม
ไม้ไหนที่ไม่สามารถทนได้เราก็ไม่ต้องเอาใส่แล้วก็หาไม้อื่นมาใส่
อ๋อ
ได้องค์ความรู้ว่าไม้ที่ทนแรงที่สุดก็คือ ไม้ประดู่
ครับ
ไม้พยุง ช่วงนี้หน้าแล้ง มันจะตายหายหมดเลยไม่เห็นอะไร
ครับ
คิดว่าโอ้ไม่รอดแล้วพอฝนลงมานะ มันจะ งอกขึ้นมาจากเง่าก็มี
โอ้
นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นไม้ที่ทนแรงมากที่สุด
ครับ
นะครับ ส่วนไม้ยางนี่จะต้องมีความชุ่มชื้นพอสมควร
อืม
เพราะตอนนั้นต้องเอาฟางมาใส่ด้วย
ครับ
เพื่อลดความชื้น
แล้วช่วงแรกๆเนี่ยอาจารย์ก็เอาฟางเอาอะไรมาใส่ด้วยเนาะ
ใช่เอาฟางมาใส่ด้วย
โอ้
เพื่อลด การระเหยของน้ำ
ไปครับอาจารย์ออกไปฝั่งนู้น อาจารย์เดินได้ไหม
ดูสภาพที่ผมถ่ายพื้นที่ตรงนี้ไว้ ให้เห็นอยู่
ครับ
ก็พอดีได้เก็บภาพไว้อยู่
อ๋อได้ครับอาจารย์
ตั้งแต่เริ่มต้น
อาจารย์เดินได้ฮะ แต่พื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมครับที่บอกว่าชาวบ้านมาเก็บเห็ดเก็บอะไรใช้ประโยชน์จากพื้นที่
ใช่ครับ ใช่นั่นแหละใช้ประโยชน์ทั้งหมดนี่แหละ
ครับ
ก็เลยติดป้ายไว้เลยว่า โรงทาน
อืม
ธรรมถาวรธรรมชาติถาวรนั่นแหละ
ครับ ครับ
คือเราไม่ต้องไป สร้างโรงทานเคยเห็นไหมว่าตอนนี้งานวัดงานอะไรก็จะมีโรงทานเสร็จแล้วคนก็จะไปแย่งกันห่อของแต่ตรงนี้ไม่แย่งกันนะครับ
อืม
ก็ความสามารถใครหาได้ก็หาได้
ครับ
นะครับ ก็แยกกันอยู่ แย่งกันที่จะมาช่วง
อืม
เห็ดมา
ฤดูเก็บเห็ดอ่ะ
ครับ
ดูเก็บเห็ดเขาก็จะเข้ามา
เป็นฤดูที่เหมือนกับเขามาตลาดสดเลยแหละ เยอะแยะไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะ เห็นไหมผลดีผลดีถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเวลาก็มีคนอื่นมาช่วยเก็บเห็ดเอาไปขายเอาไปกิน
ครับ
ก็ไม่ได้ว่าไง
ได้บุญ
แล้วก็ได้บุญ
ครับ ครับ
ได้ลงทานได้ทำโรงทานได้ตลอดนะครับเรียกว่าโรงทานธรรมะถาวร
ครับ
นะครับ แล้วก็มีความสุขว่าแล้วได้มาเห็นอย่างนี้ หลายคนบอกว่าเมื่อไหร่จะตัด ผมว่าตอนนี้เราจะสร้างตรงนี้ให้เป็นแรงบันดาลใจว่า ป่า คนน้อยๆมือน้อยๆสองมือนี้ก็สามารถสร้างได้ นะครับ
อันนี้กี่ปีนะครับอาจารย์ตั้งแต่ปีไหนนะฮะ
ปี 40ครับ
40
ครับนี่ปี40นะครับหนึ่งโอบแล้วครับเนี่ย
ก็ 27 ปี
27 ปี
ครับประมาณ 27 ปี
ปลูกปี 40
อาจารย์ปลูกช่วงไหนนะครับช่วงแรกๆนี่ ช่วงเดือนไหนนะครับ
ก็ตอนฝนลง
หน้าฝนเนาะ
ไม่งั้นมันจะไถไม่เข้า
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็ทะเบียน ต้นที่ จะอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
เราจะพัน ทำลวดทำเป็นสปริงไว้เพื่อเวลามันขยายมันก็จะได้ไม่รัดต้นไม้
ครับ
นะครับแล้วก็เอาคลิปง่ายๆนะครับตีถือไว้
อืม
ต้นที่ 206ต้นนี้
206
ครับ
ไอ้เลขข้างหน้านี่คืออะไรครับ50 59
59 59นี่ปีที่เราทำทะเบียน
อ๋อปีที่เราทำ
ปีที่เราทำทะเบียนเพราะว่าต้องรายงานให้กับธนาคารต้นไม้
ครับ ครับ
นะครับ เราทำแปลงนี้เป็นแปลงธนาคารต้นไม้แห่งชาตินะครับ
ครับ
นำโดยคุณพงษาชูแนม
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้ท่านกำลังบุกเบิกเรื่องของโรงทำไม้
ครับ
ทำหมายถึง ทอทงรอเรือ สองตัวและมอม้านะครับ
ครับ
คือยังไงให้ไม้มีความเป็นธรรม
ครับ
นะครับ กับคนปลูกมากที่สุด
โอ้ต้นไม้โตมาก อันนี้พื้นที่เท่าไหร่นะครับอาจารย์30ไร่เนาะ
34 ไร่
34ไร่
แปลงนี้34 ไร่
โอ้เติบโตมาก แต่ว่าหลักๆนี่ส่วนมากจะเป็นไม้
ก็
ยางนาเนาะ
ยางนาครับพยายามปลูกไม้ที่มันเป็นไม้ธรรมชาติในพื้นถิ่นตรงนี้เพราะว่าสักปลูกไม่ได้เพราะว่าน้ำท่วมสักจะไม่เหลือเลย
ครับ ครับ ครับ
แต่สักจะปลูก ในที่ดอน
อืม
อีกที่หนึ่ง
คือพื้นที่ตรงนี้มันติดกับลำห้วยลำชีเนาะ
ลำห้วยชีครับลำห้วยชี
ลำห้วยชี ก็คือ
นะครับ
แถวแถวฝั่งน้ำห้วยชีเนี่ยก็จะมี ต้นยางนา
ครับ
กับตะเคียนน่าจะเยอะนะครับอาจารย์เนาะ
ตะเคียนก็เยอะ
ครับ
ไม้ดั้งเดิม
อืม แต่ว่าตอนนี้อาจารย์ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะ เก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างเดียว
ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ
เพราะว่าต้นไม้มันเจริญเติบโตแล้ว
ตัวนี้ก็เป็น อย่างที่ผมบอกว่า แปลงนี้ผมปลูกเพื่อเป็นมรดก
ครับ
นะครับแล้วผมยกให้ลูกสาว
อืม
ลูกสาวคงไม่มาทำไม้นะครับเพราะว่าลูกสาวเขา
ครับ
เป็นแพทย์ เป็นหมออยู่
อืม ครับ
นะครับก็คงจะ อนาคตถึง หลานนี่แหละ
ครับ
เผื่อเขาไม่มีไอเดียอะไร
สามารถที่จะต่อยอดได้รุ่นของเขาเนาะ
ในการพัฒนา ต่อยอดได้
แต่ว่าต้นไม้เนี่ยมันคือทรัพย์มรดกที่สามารถ
ถ่ายทอดได้
โอนได้
ใช่
มีประโยชน์กับธรรมชาติมีประโยชน์กับโลกแล้วก็มีประโยชน์ต่อคนปลูกลูกหลานของคนปลูกด้วยนะจ๊ะเนาะ
ครับอนาคตเขาไม่ต้องทำอะไรเขาอาจจะเอา เรื่องของ
คาร์บอนเครดิต
คาร์บอนเครดิต
ครับ
เขารักษาเรื่องแล้วก็เอาคาร์บอนเครดิตมันก็สามารถเขาก็จะไปก็เรียกว่าเป็นรายได้ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับ
หรือไม่ก็ต่อยอดพวกปุ๋ยพวกอะไรก็ได้เนอะจ๊ะเนาะเยอะแยะมากมาย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ดูครับแต่ไปดูต้นใหญ่ต้นนั้นหน่อย โอ้อาจารย์ทัศนัยท่านไป กอดละ โอ้อาจารย์ต้องมากอดต้นนี้ครับอาจารย์ เนี่ยต้นใหญ่เนี่ย โอ้
อันนี้ต้นนี้เป็นต้นไม้ธรรมชาติ
อ๋อ
ไม่ได้ปลูก
ครับ
ข้างหลังสวนนู้นจะมีสวนตะป้าน่ะ มีรุ่นนี้แหละ 60-70 ปี
เออ ใช่รุ่นนี้เป็นไม้ธรรมชาติที่เกิด
อืม
โอ้อยู่ข้างรั้วฝั่งนู้นโห
เอง
มีไม่ต่ำกว่า30 ต้น
ครับ
ไปดูตรงนู้น
ไปครับ
เอา